วันนี้ป้าเล็กจะมาแชร์สูตรเมนูเย็นนะคะสำหรับแก้ว 16 ออนซ์ก็คือจะมาชงเมนูเย็นกับเครื่องชง Canvas ตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกับป้าเล็ก Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะวันนี้ป้าเล็กจะมาแชร์สูตรเมนูเย็นนะคะสำหรับแก้ว 16 ออนซ์ก็คือจะมาชงเมนูเย็นกับเครื่องชง Canvas ตัวนี้นะคะก็คือเป็นน้องใหม่ของเราเลยเครื่องมาชงคู่กับเครื่องบด SC64 ตัวนี้นะคะ เราจะทำเป็นเมนูพื้นฐานให้ทุกคนได้ดูหรือว่าเอาไปดูเวลาอยากจะเปิดร้านจะทำเมนูเบื้องต้นอาจจะอยากใช้สูตรของ Oriental Coffee ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะคะวันนี้ป้าเล็กจะมาแชร์ในสูตรแก้ว 16 ออนซ์ก่อนนะคะอ่ะก่อนที่จะทำเมนูกันเราก็มาดูซิว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้ป้าเล็กก็ใช้เป็นกาแฟเบอร์ 4นะคะคั่วกลางค่อนเข้มแล้วก็ ใช้นมผสมก็คือนมผสมตัวนี้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์บอกไว้ให้ว่ามีส่วนผสมอะไรกับอะไรบ้างนะคะอ่ะแล้วก็มีนมสดนมสดก็คือใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะแต่ป้าเล็กใช้ของแมกโนเลียนะคะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวป้าเล็กก็จะมาเริ่มเมนูแรกกันก่อนนะเมนูแรกก็จะเริ่มที่เอสเปรสโซ่เย็นอ่ะเอสเปรสโซ่เย็นก็จะมี กาแฟเนี่ยป้าเล็กได้หา Perfect Shot อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะก็เหลือแค่ดึงน้ำกาแฟมา4 ออนซ์สำหรับสูตรเมนูเย็นของ Oriental Coffee ใช้น้ำกาแฟ4 ออนซ์ เดี๋ยวเราก็จะมาบดกาแฟกันเลยเนาะ โอเคไปต่อ45 องศาเราก็ใส่เข้าไปเลย ใส่ด้ามชงให้แน่นนะถ้าไม่แน่นเดี๋ยวเขาจะหลุดออกมา เราต้องใส่ให้แน่นๆแล้วก็เอาแก้วรอง อันนี้เราจะกดตรง2 ออนที่เราตั้งไว้ แต่ว่าเราจะดึงน้ำกาแฟมาให้ได้4 ออนเดี๋ยวเรามารอดูกัน ระหว่างที่เรารอเราก็มาเตรียมส่วนผสมของเราได้เลยเราก็มาเทนมผสมเนี้ยใส่แก้วรอได้เลยนะนมผสมเราจะใช้ที่ 1.5 ก็คือนมเราผสมมาเรียบร้อยแล้วเราสามารถเทได้เลยสะดวกรวดเร็วนะเทมาเลย 1.5 แต่ป้าเล็ก เทมาเลยเต็มแก้วแล้วก็หมุนฟรับเสร็จเรียบร้อยน้ำกาแฟเรายังไม่ได้4 ออนเรากดเพิ่มค่ะ กดเพิ่มให้เขาถึง4 ออนเพราะว่าตรงนี้เราตั้งไว้แค่2 ออนเขาก็จะตัดทันทีเลยเราก็มากดเพิ่มให้ได้4 ออน เราใส่นมผสมไปก้นแก้วนี้ก่อน 1.5 แล้วที่เหลือเราก็เทน้ำกาแฟลงไปได้เลย ที่เหลือทำอะไรต่อล่ะคนสิต้องคนให้เข้ากัน คนน้ำกาแฟกับนมให้เข้ากันให้ละลายให้ดีก่อนนะแล้วเราถึงจะค่อยไปใส่น้ำแข็ง ปิดฝาได้เลย เอสเปรสโซ่เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นกาแฟที่เข้มข้นหวานมันก็คือมีกาแฟกับนมผสมเท่านั้นเรียกว่าเอสเปรสโซ่เย็นอ่ะต่อไปเรามาทำเมนูต่อไปค่ะอเมริกาโน่ อเมริกาโน่เย็นก็คือ ชอบแบบไหนถ้าลูกค้าชอบหวานเราก็ค่อยเติมน้ำเชื่อมหรือว่าน้ำผึ้งถ้าลูกค้าสั่งถ้าไม่ชอบหวานเราก็ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมหรืออะไรทั้งนั้นเลยก็คือจะเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวเราจะมาทำอเมริกาโน่แบบ ไม่หวานกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะเรามาทำกาแฟกันเลยค่ะกาแฟ2ช็อตเท่าเดิมนะ ใส่เข้าไป45 องศาใส่ไปแน่นๆเลย เอาแก้วเดิมนี่แหละ บางคนถามว่าล้างได้ไหมล้างได้แต่เราไม่ค่อยเน้นล้างเพราะว่ามันเปื้อนกาแฟเดี๋ยวค่อยล้างทีเดียวก็ได้อเมริกาโน่เย็นเราจะใช้น้ำกาแฟ3 ออนนะ3 ออน ป้าเล็กขออนุญาตตักน้ำแข็งรอได้เลยนะ อ้าวเดี๋ยวเรา ยังไม่ถึง3 ออนเรากดเพิ่มอีกนิดหน่อยต้องเล็งหน่อยนะตาดีซะด้วยเล็งนิดนึง เราได้น้ำกาแฟมาแล้ว3 ออนทุกคนเป๊ะเป๊ะเลย อย่าชี้นานเดี๋ยวมันจะเกิน เราจะเอาแบบไม่หวานเลยเราก็มาเติมน้ำเปล่าให้ถึง6 ออนเลยนะ เดี๋ยวเล็งนิดนึงมองไม่เห็น นี่ได้มา6 ออนเรียบร้อยแล้ว เราก็เทใส่แก้วใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ อเมริกาโน่เย็นแบบไม่หวานเลย เราก็อาจจะต้องคนนิดๆ คนก่อนนะคนก่อนคนก่อนจะได้อร่อยให้คนก่อนคนด้วยคนก่อนแล้วที่เหลือ เราก็ใส่น้ำแข็งเพิ่มให้เต็มแก้วเลย อเมริกาโน่เย็น เรียบร้อยได้แล้ว ต่อไปเป็นเมนูคาปูชิโน่เย็นคาปูเนี่ยเราต้องมีฟองนม top หน้านะทุกคนไม่งั้นจะไม่ใช่คาปูเราก็ต้องมาทำฟองนมกันก่อนเดี๋ยวจะมา steam นมทำเป็นฟองนมเย็นก่อนเราก็มีอุปกรณ์ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเราก็จะมีนี่เหยือกปั๊มฟองนมเย็นอันนี้ขนาด 400 ml ใส่นมไปครึ่งหนึ่งอันนี้ป้าเล็กได้ใส่นมไปแล้วครึ่งหนึ่งเตรียมไว้แล้วแช่เย็นไว้เดี๋ยวเราจะมาปั๊มเพื่อให้เขาเกิดฟองอ่ะใส่เข้าไปแล้วเราก็ปั๊มดึงปั๊มขึ้นปั๊มลงปั๊มขึ้นปั๊มลงประมาณสัก10 รอบแสดงว่าเนี่ยเขาเริ่มหนืดแล้วแสดงว่าเขาเกิดฟองแล้วคือง่ายมากเลยเนี่ยรู้สึกหนืดมือแล้ว หนืดมือเสร็จเรียบร้อยพอแล้วเราก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ เคาะเอาฟองออก ให้เขาอยู่ในนี้แล้วเราก็มีถ้วยสักใบหนึ่งรองรับเขาเพื่อให้เขา ไม่เลอะเทอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วฟองนมเรา steam มาเรียบร้อยแล้วเราปั๊มมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำน้ำกาแฟกัน ที่เหลือเราก็มาทำกาแฟกันเลยคาปูชิโน่เย็นเราจะใช้น้ำกาแฟ3 ออนนะคะ3 ออนบดกาแฟมาเลยค่ะ คาปูชิโน่เราจะเอาน้ำกาแฟ3ออน ระหว่างรอเดี๋ยวเราก็มาเตรียมนมผสมกันเลยเนาะเตรียมส่วนผสมไปก่อนอ้าวมาเลยแก้ว16ออนตั้งปั๊บ นมผสมคือเท่าเดิม 1.5 เหมือนเดิมนะสูตรของโอเรียนทัลคือง่ายๆความหวานก็คือปกติ 100% เนี่ย1ออนครึ่ง1ออนครึ่งอ่ะโอเคได้น้ำกาแฟมา2ออนยังไม่ครบ3ออนกดเพิ่มไปค่ะกดเพิ่มให้ได้3ออนก่อน เราได้น้ำกาแฟมาแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะมาทำนมใส่ในแก้วเทนมใส่ในแก้วเลย 1.5 ของเราจะเทไปเต็มแก้วเลยบางคนอ้าวทำไมต้องเทเต็มแก้วล่ะคือวิธีเทนี่สูตรลับของเราก็คือเราจะหมุนแก้วขึ้นเลยเราจะไม่ใช้ช้อนขูดเนี่ยนมที่เราเกินไปเนี่ยเหลือเนี่ยในก้นแก้วเขาจะย้อนกลับมาเสร็จแล้วเราก็ใส่กาแฟลงไปเลยแล้วเราก็คนๆให้เข้ากัน คนนมกับกาแฟให้เข้ากันก่อนทุกครั้งแล้วเราก็ไปใส่น้ำแข็ง แล้วเราก็เติมน้ำแข็งน้ำแข็งเนี่ยเราเว้นช่องไว้นิดนึงเพื่อไว้ top หน้าฟองนมด้วย ถ้าเกิดเราใส่น้ำแข็งเต็มเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะ top หน้าฟองนมไม่ได้นี่ฟองนมของเราที่เราทำไว้ก็คือเขาเซ็ตตัวแล้วที่ว่าต้องแช่ตู้เย็นเพราะอะไรแช่ถังน้ำแข็งไว้ก็ได้ที่เราแช่ไว้เพราะต้องการให้เขาเซ็ตตัวแล้วก็เป็นฟองแน่นๆนุ่มๆแบบนี้เลยเราก็ตักใส่ไปด้านบนเลยคาปูชิโน่มีฟอง top หน้าข้างบน ใส่ฟองเข้าไป นี่แค่นี้เลยแล้วก็ปิดฝาอันดับสุดท้ายใครจะ top หน้าเป็นผงโกโก้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อยากแต่งแก้วก็แต่งได้เลยนะ คือแค่นี้เลยคาปูชิโน่เสร็จแล้ว คาปูชิโน่เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นเมนูลาเต้หรือว่าเมนูนมนั่นเองบางคนบอกว่าอยากทานกาแฟจังเลยแต่ไม่ชอบกาแฟที่เข้มมากแนะนำไปเลยว่าลาเต้เย็นค่ะต่อไปเป็นเมนูลาเต้เย็นแล้วเราจะมาทำกาแฟเราจะดึงน้ำกาแฟมาแค่2ออนซ์นะคะสูตรลาเต้เย็นคือใช้น้ำกาแฟแค่2ออนซ์ ลาเต้เราใช้น้ำกาแฟ2ออนซ์ กดปุ่มที่เราตั้งไว้เลย2ออนซ์ ลาเต้เย็นสูตรแก้ว16ออนซ์เดี๋ยวเราก็มาใส่นมผสม 1.5 ก็คือ1ออนซ์ครึ่งเท่าเดิม หวานปกติของเรา ถ้าใครชอบหวานน้อยก็ยังไงก็ไปปรับลดเอาได้ชอบหวานมากก็เพิ่มขึ้นถ้าหวานน้อยก็ลดลงที่เหลือเราก็จะใส่เป็นนมสด ลาเต้เย็นก็คือเมนูนมเดี๋ยวเราจะใส่นมสดหรือว่านมจืดนั่นเองยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ไปประมาณ2ออนซ์ครึ่งหรือว่า70 ml 70-75 เราก็ใส่ลงไปเลย ป้าเล็กก็ใส่ประมาณ2ออนซ์ครึ่งนะคะแล้วก็เทรวมกันไปเลยใส่ไปในนี้เรียบร้อยที่เหลือ เราก็เทกาแฟเนี้ยใส่ไปได้เลย คนให้เข้ากัน ลาเต้ก็คือเมนูนมสีเขาจะนัวๆหน่อยนวลๆนม ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟ ลาเต้เย็น ต่อไปเป็นเมนูสุดท้ายก็คือมอคค่าเย็นมอคค่าเย็นเนี่ยเราจะดึงน้ำกาแฟมา3ออนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันเลยกาแฟ2ช็อตเท่าเดิม ไล่น้ำทุกครั้งอ่ะมอคค่าเย็นน้ำกาแฟ3ออน เราก็สามารถเตรียมส่วนผสมอื่นๆได้เลยอ่ะนมผสม 0.5 แล้วก็เป็นโกโก้ผสมโกโก้ผสมสำเร็จพร้อมใช้แล้วอีก 1.5 อันนี้เราทำผสมหวานไว้เรียบร้อยแล้วสูตรจะมีบอกเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะอ่ะ โกโก้ผสม 1.5 ใส่ไปเลย โกโก้ผสม1ออนครึ่งนมผสม 0.5 หรือว่าครึ่งออนน้ำกาแฟ3ออนเทใส่ไปได้เลย แล้วก็คนให้เข้ากันคนให้ละลายก่อนนมกับกาแฟ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งได้เลย เติมน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ top หน้าด้วยนมสดหรือว่าใครจะใส่เป็นฟองนมหรือว่าวิปปิ้งครีมอะไรก็แล้วแต่สามารถใส่ได้เลยนะแต่งได้เลยแต่เดี๋ยวป้าเล็กจะใส่เป็นนมสดจะได้มีความมันๆหน่อยนึงอ่ะชอบใส่เป็นนมสดก็เทไปเลย เทไปเลยนะคะตรงนี้เทแค่เต็มแก้วแค่สวยงามอย่าให้มันเยอะเกินเสร็จแล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยแค่นี้เสร็จแล้ว มอคค่าเย็นสูตรแก้ว16ออนนี่ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ป้าเล็กมาแชร์สูตรเมนูเย็นสูตรแก้ว16ออนที่ชงกับเครื่องชง Canvas ตัวนี้แล้วก็เครื่องบด SC60 ตัวนี้นะคะก็คือสามารถชงกาแฟร้อนกาแฟเย็นได้หมดเลยมีเครื่องตัวเล็กๆอยู่ที่บ้านตั้งในครัวเป็นที่แบบกระทัดรัดไว้รับรองแขกได้เลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ป้าเล็กก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะที่กำลังจะแบบอยากจะเปิดร้านกาแฟหรือว่ามีสูตรกาแฟดีๆอร่อยๆไว้ก็สามารถดูได้นะคะตามสูตรที่ป้าเล็กแชร์ให้ดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee แล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้าเล็กทำคลิปดีๆต่อไปนะคะวันนี้ป้าเล็กก็ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ